ท่านพิธีกร ท่านสโมสรและเพื่อนๆทุกท่าน ดิฉันชื่อเด็กหญิงวนิสา ยาสุวรรณ อายุ 14 ปี อยู่โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย ดิฉันเกิดวันที่ 25 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2541 ดิฉันมีครอบครัวอยู่ 3 คน มีพ่อ มีแม่ และฉัน ดิฉันเป็นลูกคนเดียว พ่อแม่ดิฉันทำงานขายมือถือเป็นธุรกิจส่วนตัวอยู่ที่เวียงชัย พ่อแม่ดิฉันเป็นพ่อแม่ที่ห่วงและรักมาก แม่เป็นคนที่อารมณ์ขันแต่โมโหร้าย พ่อเป็นคนที่ใจดี เคยถามความฝันของดิฉันว่าโตขึ้นดิฉันอยากเป็นอะไร ก่อนจะมาพูดเรื่องความฝันดิฉันเคยผ่านการเรียนรู้ต่างๆ เช่น ดิฉันไปเรียนเปียโน เรียนประมาณ 7 ขวบหรือ 8 ขวบ เรียนมาได้ปีหนึ่ง คือเรียน <laughs> ไม่ได้ ก็เลยออก และมาเรียนการร้องเพลง ก็ยังไม่ได้ผล และปีนี้ม.2 ก็ไปเรียนร้องเพลงที่บายฮาร์ทกับเพื่อนอีก 1 คน ตอนนี้ก็กำลังฝึกร้องเพลง เพราะคุณครูให้ฝึกร้องเพลงอยู่ 2 เพลง เพื่อไปโชว์ที่เซ็นทรัล ก็กำลังซ้อมอยู่ และความฝันที่อยากเป็นคือนักร้องค่ะ